แล้วค่ะมากันที่ ข่าวในเกาหลีกันบ้างนะคะแต่ว่าคือความภูมิใจของคนไทยเลยนั่นก็คือเรื่องราวของคุณแบมแบมนั่นเองนะคะซึ่งเขาออกมาเปิดเผยนะว่าคุณลิซ่าเนี่ยได้มีการคอมเมนต์ด้วยนะคะหลังจากที่ฟังมินิอัลบั้ม riBBon ของเขาค่ะ นอกจากจะเป็นอยู่ในแก๊งแท็กกุกไลน์แล้วนะคะที่นัดกันไปกินต้มเล้งอยู่เป็นประจำทุกเดือน ล่าสุดแบมแบมกันพิมุกภูวกุลค่ะสมาชิกชาวไทยของบอยแบนด์วง GOT7 ที่เพิ่งจะปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวมาเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้เปิดเผยถึงอีกประเด็นความซี้ปึกนะคะระหว่างตัวเขากับลิซ่าและลิสามโนบาลสมาชิกวง BLACKPINK ระหว่างการสัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์นะคะของสถานีวิทยุ SBS Power FM โดยพิธีกรก็ถามเขาว่าลิซ่าเนี่ยได้ฟังงานเพลงเดี่ยวของคุณหรือยังแล้วเธอให้ความเห็นอะไรกลับมาบ้างไหมซึ่งทางแบมแบมก็ตอบเขาว่าลิซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในคนใกล้ชิดของเขาที่ได้ฟังเพลงเดี่ยวของเขาเนี่ยเป็นคนแรกๆโดยเธอบอกว่าจุดเด่นของเพลงชุดนี้ก็คือฟังแล้วติดหูมากและเพลงที่เธอชอบที่สุดก็คือเพลง Pandora ค่ะ
โดยแบมแบมนะครับบอกเพิ่มเติมว่าเพราะว่าเขาอยากจะเซอร์ไพรส์เพื่อนร่วมวง GOT7 นะครับก็เลยต้องอาศัยขอความเห็นจากเพื่อนคนใกล้ชิดต่างๆแทนครับซึ่งทางพิธีกรก็พูดต่อว่าไหนๆแบมแบมก็ทำ Ribbon TikTok Challenge ขึ้นมาถ้ามีโอกาสก็อยากให้เขาก็มาชักชวนให้ลิซ่ามาทำ Challenge ด้วยกันด้วยก็ดีนะครับซึ่งทางแบมแบมก็บอกว่าถ้ามีโอกาสนะได้เจอกันแล้วก็จะชวนทำ Challenge ด้วยกันอย่างแน่นอนครับ
ก็เป็นหนึ่งความสัมพันธ์ดีๆนะคะแบบ friendship ที่ดีตั้งแต่เด็กๆเลยนะของคู่นี้เนาะ
ใช่ นะฮะน่ารักมากๆนะครับ